ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราพักกันค้างคืนที่ base camp ข้างล่างคืนแรกนะครับแล้วก็ เตรียมตัวเดินทางออกไปที่ base camp ที่สองนะครับซึ่งจะอยู่ ด้านบนสูงสุดของภูเขาควายนะครับก็ระยะทางก็สิบสองกิโลนะครับ ประมาณนะครับก็ทางจะเป็นทางชันซะส่วนมากนะครับก็ถือว่าเป็นทางที่ทรหดที่สุดของทริปนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นชันอย่างเดียวเลยนะครับไต่ตาม ระดับ เขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ต้องใช้เวลาออกเดินทางแต่เช้านะครับเราเดินเริ่มเดินทางกันแปดโมงเช้านะครับก็จะผ่านน้ำตกตาสวานะครับที่เราพักเมื่อคืนนี้นะครับอันนี้เป็นทางระหว่างทางที่เราเดินมาก็จะมีบางช่วงที่อยู่สันเขาเราก็จะเดินเราก็จะเดิน ราบๆได้นะครับมีบางช่วงที่เป็นราบนะครับ ก็จะเห็นอันนี้คือก็จะเห็นควายที่เขาเลี้ยงแบบแบบปล่อยนะครับที่นี่เขาจะเลี้ยงแบบปล่อยเลยเขาก็จะอยู่น้องๆเขาก็อยู่แบบของเขาเองตามธรรมชาติตัวใหญ่มากนะทุกคนพี่เล่ต้องบอกว่าตัวใหญ่มากที่แรกตกใจเลยนะครับว่าทำไม ควายที่นี่มันตัวใหญ่จริงๆคือเขาแบบ ข้างบนมันอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับแล้วก็อากาศก็จะเย็นๆไม่ได้ร้อนมากนะครับอันนี้ยังไม่ได้ร้อนมากนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอันนี้พี่เล่ก็ถ่ายมาให้ดู ใน ทางเดินเรื่อยๆนะครับแต่ที่นี่พี่โอเล่ไม่แนะนำให้ทุกคนแบบเดินคนเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะจับกลุ่มเดินหรือไม่ก็อย่าให้ทิ้งระยะห่างจากลูกหาบนะครับอันนี้พี่โอเล่ก็เดินกันมาสามคนนะครับซึ่งด้านหน้าก็ไม่มีลูกหาบนะครับด้านหลังก็ไม่มีคนตามนะครับก็จะใช้ทักษะในการเดินป่า นิดนึงนะครับก็ต้องดูแบบจุด ทางเดินนะครับเขาก็จะมีแบบวางก้อนหินไว้หรือว่า mark แบบ หักต้นไม้หักกิ่งไม้นะครับ ไปตามทางนะครับแล้วก็สังเกตรอยเดินเท้านะครับนะครับใช้ทักษะในการเดินป่านิดนึงนะครับ พอเราเดินผ่านมาสักพักหนึ่งนะครับที่ราบแล้วก็เราจะเริ่มขึ้นที่ชันอีกนะครับอันนี้ก็จะเริ่มไต่ระดับความสูงของภูเขาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเริ่มเห็นเป็นหมอกแล้วนะครับ เพราะว่าเราเริ่มจะขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศที่เป็นแบบ เมฆ แล้วก็ปล่อยฝนนะครับเริ่มมีอากาศเย็นแล้วก็ลมลมก็เริ่มเย็นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ได้ยินเสียงคุยกันไหม
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับยังคงฟ้าไม่เปิดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราเดินขึ้นมาจนถึงเกือบจะถึงแบบ สันเขาแล้วนะครับด้านบนแล้วนะครับ อันนี้พี่ได้ก็หยุด รอเพื่อนนะครับเพื่อนก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นกันนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับพี่เล่แนะนำว่าไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเดินนะครับสังเกตนะครับตามทางมาเรื่อยๆมันจะมีก้อนหินวางนะครับมาให้เป็น mark ให้เราให้เราเดินตามเรื่อยๆนะครับแต่มีบางช่วงที่มันแบบ ก้อนหินเราไม่มันไม่เห็นนะครับเราก็ต้องแบบใช้ทักษะเหมือนพี่พี่เล่บอกนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เกาะกลุ่มเพื่อนไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะหลงในภูเขาควายเนี่ยเยอะมากนะครับ หลังจากที่เราขึ้นเนินมาถึง จุด base camp ที่สองเราก็จะเริ่มกางเต็นท์นะครับ อันนี้ base ของเราจะก็อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เราก็พี่โอเล่ก็เริ่มกางเต็นท์นะวันนี้ถ้าจะฝนตกนะครับ พี่โอเล่ก็ต้องนิดนึงนะครับ กางเต็นท์เรียบร้อยอะไรเสร็จก็จะกาง flysheet นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้แบบฝนมันแบบตกนะครับ เพราะว่าพี่โอเล่ไม่อยากจะนอนเปียกนะครับ เพราะว่าบางทีเต็นท์มันก็เอาไม่อยู่นะครับ ถ้าฝนหนักๆนะครับ อันนี้พี่โอเล่ก็จะกาง flysheet อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่มันจะเสียอย่างหนึ่งนะครับ เวลาลมแรง flysheet มันก็จะปลิวมันก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องแลกเอาว่าระหว่างกลางคืนเราก็จะไม่เปียกนะครับ อันนี้พี่โอเล่กางกางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะเดินเล่นแถวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรูปข้างบนนะครับว่ามีอะไรนะครับ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้หมอกก็ถือว่าลงจัดเลยนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ ก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายสามโมงถึงสี่โมงห้าโมงนะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับหมอกก็จะประมาณนี้เลย อันนี้พี่โอเล่ถ่าย timelapse มาให้ดูนะครับ สวยมากข้างบนครับ อากาศไม่ได้หนาวนะครับ ทุกคน อากาศเย็นๆ และมีหมอก มีละอองละอองของฝนนิดนึงนะครับ แต่ไม่ถึงกับเปียกนะครับ มันจะเป็นละอองฝนแล้วก็ลมตลอดเวลานะครับ นะครับ สังเกตว่าถ้าเราเดินไปไหนโดยที่ไม่มีเพื่อนหรือว่าไม่มีไฟฉายนำทางนะครับ หรือจำทางไม่ได้เนี่ย ถ้าหมอกมันลงแบบจัดๆแบบเนี้ย ถ้าเราเดินไปเราสามารถหลงได้นะครับ ทุกคน พี่โอเล่ไม่แนะนำให้เดินเดินป่าที่มีหมอกหนาๆแบบนี้นะครับ เราอาจจะหลงไปได้นะครับ อาจจะตกตกไหล่เขาได้นะครับ ตกหน้าผาได้นะครับ ทุกคน ที่ภูเขาควายจะบอกว่ามันกว้างมากครับ กว้างแบบสุดลูกหูลูกตา ทุกคนสามารถเดินเดินเดินเล่นได้นะครับวันฟ้าเปิดๆนะครับ เดินได้ทั้งวันเลยนะครับนะครับ เดินเล่นได้ทั้งวันเลยนะครับ จนไปถึงภูผาด่าง ซึ่งพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้คือเห็นอยู่ก็คือภูผาด่างนะครับ ภูผาไดนะครับ ภูผาไดนะครับนะครับ ถ้าฟ้าเปิดพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปที่นี่นะครับ แต่ถ้าฟ้าไม่เปิดนะครับ ลูกหาบแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นไปนะครับ เพราะอาจจะหลงได้นะครับ ส่วนวันนี้ฟ้าเปิดอยู่นะครับ ก็ภาวนาให้พรุ่งนี้เป็นเป็นวันที่ฟ้าเปิดแบบนี้นะครับ เราจะได้ขึ้นไปตอนเช้านะครับ อันนี้พี่ได้ถ่าย timelapse มาให้ดูนะครับ ช่วงที่แบบหลังจากกางเต็นท์แล้วก็รอเพื่อนๆอีกกลุ่มใหญ่ที่กำลังขึ้นมานะครับ พี่โอเล่มาถึงกลุ่มประมาณกลุ่มที่สองนะครับนะครับ ก็จะถ่าย timelapse ให้ทุกคนดูก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ เวลาหมอกลงมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อันนี้มันทำให้เราหลงได้นะครับ ช่วงหลังเขาเนี่ยพี่โอเล่กับเพื่อนทั้งสองคนนะก็หลงเหมือนกันนะครับ ก็สังเกตทางเดินของคนที่มันมีรอยทางเดินของคนอยู่นะครับนะครับ ต้องใช้เทคนิคในการเดินป่านิดนึงนะครับ อันนี้เป็นสันเขาอีกตรงที่เราตั้งแคมป์นะครับ เราสามารถเดินขึ้นไปได้ อันนี้เดินขึ้นไปได้นะครับ ไปดูวิวสูงสุดของภูเขาควายก็ได้นะครับ อันนี้ก็สวย ในพี่โอเล่ถ่าย timelapse มาให้ดู ก็จะประมาณนี้นะทุกคนถือก็ถือว่าประทับใจไหมก็ประทับใจเลยนะครับ บรรยากาศข้างบนก็ดีนะครับ คืนนี้ ถ้าโชคดีหน่อยเราอาจจะ นอนสบายนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะนอนสบายแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าฝนตกก็น่าจะทุลักทุเลเอาการอยู่นะครับ เรามาลุ้นว่าพรุ่งนี้เราจะ คืนนี้จะจะมีฝนไหมนะครับ แล้วก็มีลมไหมนะ ทุกคน ช่วงเย็นก็เริ่มมาแล้วเพื่อนๆขึ้นลงมาจากภูเขามา แล้วนะครับเนี่ยก็จะมีข้างบนก็จะมีน้องวัวเนี่ยครับมาหากินหญ้า รอบๆเบสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ